ถิ่นนี้ถิ่นสุริยะฟาร์มสาขาสอง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ พบกับ ฟาร์มงัวคอกบ้านๆครับ สุริยะฟาร์มสาขาสองครับพี่น้องครับ ช่วงแลงๆครับ เอาเอาหัวอาหารให้งัวกิน กับบรรยากาศช่วงแลงๆ สุมไฟไล่ยุงให้งัวครับ แม่นบ่แตงโม พบกับ เจ้าโตโน่และก็น้องแตงโมครับ อ่า เจ้าโตโน่และก็น้องแตงโม กับคอกสุริยะฟาร์มสาขาสอง ช่วงแลงบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง กับเพจสุริยะฟาร์มอีกช่องทางหนึ่ง แซ่บบ่โตโน่ บำรุง อ่าหลังจากที่เราให้หญ้าแล้วก็บำรุงด้วยอาหาร หัวอาหารผสมลำ ผสมห้ำ ตามด้วยกากน้ำตาลโรยปาดหน้านิดนึง อ่า บ่มีสูตรตายตัวครับยาบำรุง อาหารบำรุง แต่ว่าที่ขาดบ่ได้ครับ เกลือแร่ก้อน สำหรับงัวขุน เอ๊ะงัวหนุ่ม งัวสาว มีหลายขนาดบ่ว่าจะเป็นสองโลหรือว่าห้าโลครับ อ่าทางสุริยะฟาร์มสนับสนุน เกลือแร่ก้อน เค เอส ก้อน สามารถสั่งจองได้ครับ ทางเพจสุริยะฟาร์ม แต่ว่าบรรยากาศช่วงแลงๆครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง อ่า มึงงัวกินหญ้ากินหัวอาหารนี่แหละพี่น้อง พอดีมีโอกาสได้มาเกี่ยวงัวให้พ่อครับ อันนี้เป็นน้องแตงโมครับแม่สาวน้อยประจำคอกสาขาสอง แล้วก็หนุ่มใหญ่ ไฟแรง ลูก ซี วาย ใกล้สิผสมพันธุ์ได้แล้วโตโน่ เขามีฉายาว่าเจ้าโตโน่ แห่งสุริยะสาขาสองพี่น้อง อันนี้เป็นน้องแตงโมแม่สาวน้อย คอกบ้านๆ เน้นสีแดง เน้นคอกแดง เน้นงัวแดงครับ กินหญ้าเทิงกินหญ้าเทิงกินหัวอาหาร น้ำปลาเตรียมให้พร้อม อายุอานามเพิ่นนั่นก็ประมาณ สองปีฮะเจ้าโตโน่นี่ก็ประมาณสองปี แต่ว่าแม่สาวน้อยนี่บ่แน่ใจสาวน้อยแม่สาวน้อยแม่แตงโมนี่บ่แน่ใจครับ หมออ่าหมอประจำฟาร์มครับหมอเมฆเพิ่นเป็นผู้ทำคลอด แม่นบ่ จำได้อยู่บ่ ผู้ทำคลอดนั่น กินหลายๆกินหลายๆ มื้อนี้จ่าโกมินทร์ก็เอาบรรยากาศคอกมาฝากครับอาจสิจื้นแหน่ฝนตก ฝนตกครับ มื้อวานกับมื้อนี้ฝนตก อ่าฝนตกลงมา กินแล้วอย่ากวนน้องเด้บัดทีนี้ อย่านะ กินให้เบิดกินให้เบิด กินเป็นตาแซ่บเนาะเจ้านี่เนาะ เลียเกลือแร่โชว์พี่น้องนะ มาเลยไปอย่างน้องแน่นานโตโน่ มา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  โตโน่ No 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 ต้องเลยบ่ต้องเลย มานี่ มึงเจ้าของเบิดแล้วบ่ต้องไปแย่งเลย เบิดก็คือเบิด ฮู้อยู่ว่า อยากกินนำน้องนั่นแต่ว่าเจ้าบ่ต้อง No comment ธรรมดาครับตัวใหญ่อยากกินหลาย ตัวน้อยแย่งตัวน้อยกิน เพิ่นก็ได้ บ่ได้เสียระบบ เออ โอ้ขนาดจูดไฟ พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนี่เป็นบรรยากาศคอกบ้านๆครับโตโน่โตโน่อย่าเฮ็ดน้อง คอกบ้านๆงัวบ้านๆครับพี่น้อง อ่าที่ผ่านไปผ่านมาก็กดติดตามกดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อเป็นกำลังใจให้ครับเปิดการมองเห็น อ่า เปิดการมองเห็น ส่งกำลังใจให้ลูกอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อ่าลูกอีสานบ้านเฮา เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเปิด ประสบการณ์ สร้าง สร้างมิตรภาพในคลิป บรรยากาศ คอกงัวบ้านๆมาฝากครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้จ้าก็มิ่นกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ คอกบ้านๆครับ เป็นกำลังใจให้จ้าก็มิ่นแน่ สุริยะฟาร์มเพจสุริยะฟาร์มครับผม คอกบ้านๆตามสไตล์จ้าโกมินแหละครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ